พี่ติณ
ครับเข้าไม่ได้ครับรอ
ไปไปดิวะ
ไม่ได้ครับ
พี่ติณพี่ติณครับ
อะไรค่ะ EKG PA Start CPR ค่ะขอ tube มาเลยค่ะอะดรีนาลีน1มิลลิกรัมได้ค่ะ
อะดรีนาลีน1มิลลิกรัมค่ะ
ไม่ได้ครับรอข้างนอกครับเชิญครับญาติรอข้างนอกนะครับ
ครบ2 นาทีแล้วค่ะ
ยังไม่เจอเพาค่ะ EKG เป็น PA CPR ต่อค่ะ
ติณเป็นไงบ้างครับ
พี่สิงห์พี่ติณโดนยิงหน้าอกระหว่าง primary survey ก็ arrest ค่ะ CPR ไปจะครบ2 cycle แล้วยังไม่ขึ้นเลยพี่
ครบ2 นาทีแล้วค่ะ
คำเพาครับ ไม่มีเพาครับ EKG เป็น PA CPR ต่อครับ เอาไงดีพี่สิงห์จะครบ3 cycle แล้วอ่ะ PA ไม่มีเพาเลย พี่สิงห์
ER thoracotomy
นี่มันเสี่ยงมากเลยนะพี่สิงห์ พี่ติณอาจจะไม่รอดก็ได้อะแล้วเราก็ไม่มี staff อยู่ที่นี่ด้วย ปิ่นว่าเราทำไม่ได้
พี่คิดดีแล้วปิ่น นี่เป็นวิธีสุดท้ายที่ทำให้ติณรอดเราไม่ควรพลาดโอกาสที่จะช่วยชีวิตใครสักคนไม่ใช่หรอ
ครบ2 นาทีแล้วค่ะ
ไม่มีเพาครับ EKG เป็น PA พี่ปิ่นปั๊มต่อเลยครับ
เดทครับ แก๊ปแมส
แมสครับ
เมโยครับ สเปเดอร์ เจอแล้วครับ
หมอสิงห์ พอเถอะ หยุดเถอะ เรายื้อได้แค่นี้แหละ
ไม่ครับพี่ ผมยังไหว
แต่หมอติณห์ไม่ไหวแล้วนะ พี่ว่าเรายอมรับเถอะ ว่าเราช่วยได้แค่นี้จริงๆ
ติณมึงไหวใช่ปะ มึงบอกพี่ต่อยไปเถอะมึงยังไหวครับ
พอเถอะ
มึงต้องไหวดิวะปืน ไอ้ติณมันฟื้นดิวะ เสียชีวิตเวลา 4:55 น.